สวัสดีค่ะ Vee Victory นะคะ วันนี้เราจะมา random คลิปกันค่ะ ในวันคริสต์มาสนะคะ เป็นวัน เอ่อ ถ้าเป็นทางคริสเตียนก็เป็นวันแห่งการเฉลิมฉลองนะคะ เป็นการที่พระเยซูทรงมาประสูตินะคะ บนโลกใบนี้นะคะ เพื่อที่จะมาเป็นแบบอย่างของความรักไร้เงื่อนไขให้กับผู้คนได้ศึกษาชีวิตของของพระองค์เหมือนเป็น light worker อย่างเงี้ย เออ นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทุกคนจะวางภาระหนักทุกอย่างลงแล้วก็รับนะคะ ความรักที่ไร้เงื่อนไขอันบริสุทธิ์เนี่ยเข้ามานะคะ ในหัวใจเนาะ อ่ะ ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายนะคะ วีก็ขออวยพรให้กับทุกคนนะคะ ให้มีความสุขในวันนี้ ให้ทุกคนได้เก็บเกี่ยวความสุขนะคะ ให้ได้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นวันที่บริสุทธิ์ แล้วก็เป็นวันที่ไร้เงื่อนไขใดๆนะคะ ที่เราจะมีความสุขค่ะ ใครที่มีความทุกข์ก็วางลงก่อน เราสามารถวางทุกข์ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปคิดมาก <laughs> วันอื่นเอานะคะ วันนี้วางทุกอย่างลงก่อนเนาะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนาย เรามาดูพลังงานนะคะ แล้วก็มาฟังคำทำนายเนาะ ว่าวันเนี้ยนะคะ พลังงานจะเป็นอย่างไรตื่นเต้นมากค่ะทุกคน แล้วก็วีนะคะ งดไลฟ์สดด้วยวันนี้นะคะ ฝากทุกคนแชร์นะคะ แรนดอมนี้ไปนะคะ ถึงทุกมือด้วยนะคะ จะได้รับการอวยพรวีเชื่อเช่นนั้นค่ะ พลังงานแรกเป็น The Hangman เป็นพลังงานของคนที่มีสติสัมปชัญญะ รู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาแห่งเทศกาลที่คุณไม่เคยมีสติอยู่กับตัวเองขนาดนี้มาก่อน เช่นแบบ คุณรู้ตัวว่าคุณกำลังจะทำอะไร คุณรู้ว่าสถานการณ์นี้นะคะ เทศกาลนี้คุณจะต้องวางตัวอย่างไร เป็นพลังงานของคนที่ติดสนิทกับเบื้องบน ติดสนิทกับจิตวิญญาณของตัวเอง ติดสนิทกับร่างกายของตัวเอง ติดสนิทกับจิตวิญญาณของตัวเองค่ะ เป็นคนที่อยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนคุณเตรียมนะคะ เตรียมท่าทีที่คุณจะออกไปเผชิญเทศกาล จะออกไปเผชิญผู้คน วีรู้สึกว่าคุณกำลังเตรียมจิตวิญญาณ เตรียมร่างกาย และก็เตรียมจิตใจอย่างที่คุณไม่เคยเป็นมาก่อน แล้วก็พลังงานของสามไม้เท้านะคะ เพราะคุณเชื่อเหลือเกินว่าคุณกำลังจะได้พบสิ่งที่คุณจะต้องได้รับมันนะคะ วีรู้สึกว่าเหมือน เหมือนมีนะคะ มีทราย มีการไกด์ไลน์บางอย่างเข้ามาในจิตวิญญาณของคุณที่เหมือนคุณกำลังจะถึงถึงความสำเร็จนั้นแล้ว เหมือนคุณกำลังจะถึงบรรยากาศนั้นแล้ว เหมือนคุณกำลังจะได้รับในสิ่งที่คุณโหยหา หรือคุณปรารถนามาตลอดทั้งชีวิตกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วค่ะ เป็นพลังงานแห่งการที่จะได้เดินทางด้วย หรือมีคนเดินทางมาหากำลังจะได้เฉลิมฉลองตามเทศกาลนะคะ เป็นบรรยากาศที่ปกติแต่ไม่ปกติที่มันอบอุ่น ผู้คนเข้าใจถึงรสชาติแห่งความห่างไกล รสชาติแห่งความโดดเดี่ยวหรือสู้คนเดียว เมื่อได้มารวมตัวกันนะคะ วิรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้รับบรรยากาศที่มันท่วมท้นน่ะอ่ะ และ The Devil นะคะ พลังงานของคนที่มีความคลั่งรักนะคะ หรือว่ากำลัง คุณกำลังมีความรู้สึก เอ่อ เหมือนมันมีความกระ ความตื่นเต้นของจิตวิญญาณ แต่มันเป็นความตื่นเต้นที่คุณรับรู้ว่ามันมาจากการทำงานของคุณ อารมณ์แบบว่าถ้าคุณจะได้เงินก้อนนี้ ถ้าคุณจะได้ของขวัญในช่วงนี้ไม่แปลก อารมณ์แบบว่าทุกอย่างมันถูกจัดเตรียมไว้ ตรงตามที่มันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วค่ะ เป็นพลังงานของคนที่รู้ขณะจิตนะคะ รู้เข้ารู้ออกของชีวิตอะไรที่จะเข้าจะออกคุณจะไม่กระตกกระตากคุณจะสง่างามแล้วก็เข้าใจ เนื่องด้วยคุณปฏิบัติตนนะคะ ละกิเลสละแบบตัดทุกสิ่งที่มันทำให้คุณอะพลาดไปจากทางของพร พรของพระเจ้า หรือว่าพลาดไปจากทางของความชอบธรรม คุณตัดออก เพราะฉะนั้นคุณกำลังจะได้รับตามสัญชาตญาณของคุณ มีอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับพลังงานของคุณด้วยนะคะ มาเปิดขยายกันว่าคุณกำลังจะได้รับสิ่งใดนะคะ มา ใบแรกค่ะ The High Priestess โอ้ คุณกำลังจะได้รับของอะไรบางอย่าง คุณกำลังได้รับการเอ็นดูเมตตานะคะ วีรู้สึกว่ากำลังมีคนเตรียมรางวัล หรือว่าเตรียม เอ่อ กิฟต์ไว้ กิฟต์ เอ่อ ของขวัญไว้ให้คุณ เพื่อคุณโดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็คุณกำลังจะได้รับสารนะคะ หมายกำลังจะได้รับข้อความบางอย่างนะคะ มาจากคนที่มีความขลังนะคะ เขาเป็นคนที่มีความเติบโตทางด้านจิตวิญญาณ เป็นคนที่สวย เป็นคนที่สง่า เป็นคนที่หล่อ เป็นคนที่มาดดูเท่นะคะ smart นะคะ smart sport ด้วยนะคะ คุณกำลังจะได้รับอะไรบางอย่างนะคะ มาดูซิว่าเราจะได้อะไรอีกสองใบ The Sun ว้าว ความสดใส พลังงานของ The Death ของขวัญในคริสต์มาสนี้นะคะ การที่คุณจะได้พบกับได้พบปะสังสรรค์ครั้งนี้ วีแนะนำให้คุณน่ะ จงมั่นใจในตัวเองนะคะ ให้คุณจงรับนะคะ และให้อย่างสง่าผ่าเผยนะคะ สิ่งที่คุณกำลังจะได้รับนะคะ คุณกำลังจะได้รับการ off off option offer นะคะ มาจากผู้คนรอบกายของคุณนะคะ วีรู้สึกว่าเดี๋ยวคุณจะได้โดดเด่น คุณจะมีคนพูดถึงชื่อเสียงของคุณไปในทางที่ดี คุณจะได้รับความภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณได้ทำ ทุกท่วงท่า ทุกความคิด ทุก เอ่อ สง่าราศีของคุณมันออกนะคะ แล้วก็คุณแบบ คุณดูลึกลับมากเลย วีบอกเลยว่าคุณกำลังจะโดดเด่น คุณกำลังจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอีกมากมายค่ะ และพร้อมกับได้รับรางวัลที่เป็นของที่สัมผัสได้ด้วยนะคะ และคุณก็จะได้มีความสุขที่สุดเท่าที่คุณเคยมีมา และมันเป็นความสุขที่ปิติอยู่ข้างในค่ะ มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคนที่ผ่านมาเจอแรนดอมในวันนี้แล้วนะคะ จงรับไว้นะคะ นี่เป็น energy ที่หาไม่ง่ายเลย โอเค มาดู number of God กันค่ะ อุ๊ย ขึ้นมา สองสาม นะคะ การปลดปล่อยและการไถ่นะคะ การขับเคลื่อนยกระดับจิตวิญญาณค่ะ คุณกำลังจะได้เจอสังคม คุณกำลังจะได้เจอผู้คน คุณกำลังจะได้เจองานใหญ่ก็ชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ที่มันถูกจัดเตรียมไว้เพื่อคุณแล้ว และคุณก็พร้อมแล้วสำหรับเวทีนี้ รันเวย์นี้ด้วยค่ะ โอเค ต่อไปหมายเลข ห้าสิบหก ค่ะ แล้วก็จงมีสตินะคะ มีสติ แล้วก็ทุกการพูด ทุกการสื่อสาร ทุกการเจรจา ทุกการพบปะผู้คนน่ะ ให้มีสติ แล้วก็ให้สง่าผ่าเผย แล้วก็ให้บริสุทธิ์ใจมากที่สุดนะคะ ปกป้องการเงินของตัวเองไว้ ปกป้องจิตวิญญาณของตัวเองไว้ แต่การแสดงออกเนี่ยเป็นการบังคับท่าทีที่คุณสามารถที่จะบังคับตนเองได้นะ อ่า โอเคค่ะ แล้วก็ขอข้อพระคัมภีร์ค่ะ สวยๆไว้หล่อๆไว้เลยนะวีบอกไว้ก่อนนะคะโรมบทที่สิบสองข้อที่สิบเก้าตรัสว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าการแก้แค้นเป็นของเราเราเองจะตอบสนองนะคะเอเมนอยู่สวยๆอยู่รอๆรอรับนะคะการชัยชนะที่จะสำเร็จด้วยจิตวิญญาณนะคะที่ที่แข็งแกร่งจิตวิญญาณที่องอาจจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์นะคะวีบอกเลยว่านี่คือเวลาของของคนที่พาเจอแรนดอมในวันนี้แล้วและคุณนะคะมากับพระเจ้าอารมณ์แบบกูมากับพระนะคะพลังงานคุณตามนี้เลยค่ะแล้วก็วีขออวยพรให้ทุกคนนะคะเอ่อปลอดภัยนะคะแล้วก็ได้รับการปกป้องดูแลจากเบื้องบนค่ะแล้วก็มีสตินะทำอะไรก็ระมัดระวังนะคะค่อยๆคิดค่อยๆทำอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็อย่าดื่มเยอะด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยค่ะวันนี้ครบถ้วนแล้วสำหรับแรนดอมในวันนี้วีขออวยพรเท่านี้นะคะแล้วก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะวันนี้วีไปแล้วนะคะ Merry Christmas นะคะทุกคน